สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้เจอกับน้องเบอร์ลินอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องเบอร์ลิน มาสอยอะไรเนี่ย
สกุชชี่ค่ะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ <laughs> แอบดูซองก่อน แอบดูซองก่อน Monster Doll ใช่ไหมคะ
Monster Doll ค่ะ
เป็น Monster Dolls นะครับ ซึ่งเป็นตัวมัมมี่นะครับ เป็นไงบ้าง ตัวนี้เป็นของอะไรเอ่ย
ของ
Cutie ใช่ไหมคะ ของ Cutie Creative ป่ะคะ
ใช่
นี่ลองบีบให้เพื่อนๆดูหน่อย
วันนี้จับฉลากหลายรอบแล้วไม่ปากกา
อุ้ย slow มาก วันนี้ได้มาจับฉลากด้วยนะครับ ซึ่งได้
ปากกา
ปากกา
อันนี้คือจับสามรอบแล้วนะ
<laughs> จะสำรอบแต่ว่าได้ปากกาใช่ไหม
น่ารัก
<laughs> จริงๆลองถ้าไปลองดูใน IG พี่ใบนะ มีคนได้สกุชชี่ มีคนหนึ่งนะจับทีได้สกุชชี่3อันน่ะ <laughs> แต่ slow มาก อุ้ยมีเลือดด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือโดนเลือดสาด
เรือสาด
โอ้โห โหดร้ายไปไหมเนี่ยอันเนี้ย หรือน่ารัก
น่ารัก
<laughs> นี่ แต่ว่า slow มากเลยนะครับ ชิ้นงานดีไหมน้องบรินว่า
โอเคนะคะ น่ารักดี เนื้อเนียน
เนื้อเนียนเนาะ
นุ่ม
นุ่มด้วยนะพี่ลองจับดูก็นุ่มนะครับ นี่มือพี่ใหญ่มาก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ แต่
เดี๋ยวเราหน้าเอาใหม่ใช่ไหม
จะจับให้ได้
จับให้ได้สกุชชี่เลยนะฮะวันนี้ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกด subscribe ที่ช่องของน้องเบอร์ลินก่อน ชื่อช่องว่า
เบอร์ลินแกรมมี่ค่ะ
เบอร์ลินแกรมมี่นะครับ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย